ริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทา ปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินาปะทาขินานิกตวานลพันตาเทปะทาขิเน ตัวโพธิยามมูเลสายานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิชโยโห ยาสุชยมัง ปลาชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปโม สุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุข